แล้วก็ แล้วมันดี ไปเจ้า มารอสำหรับเรือประเภททั่วไปเรือเที่ยวที่สิบเก้าร่องน้ำที่หนึ่งแม่น้ำว่าพรแม่แก้วจากบ้านดุงสวยเขมราชร่องน้ำที่สองแม่น้ำว่าเทพศรีจันทร์สองจาก
ร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำสองเอาละจ้ะไล่ไล่เสียดาดาเทพดาดากับหนึ่งหกพันไล่บนไล่เบียนไล่เสียไล่สีคู่ที่สูสีเลยจ้ะโอ้โหแม่จะเลยแม่จะเลยบอกว่าบทเบียนเสียสีคู่ที่
มาแล้วขับเกี่ยวกันแล้วขับเกี่ยวกันแล้ว ลองหนึ่ง ลองหนึ่ง speed ขึ้นแล้วลองหนึ่ง speed ขึ้นแล้ว ครับแล้วก็มาเจอกันช่วงบ่าย อันนี้กำลังแข่งอยู่เนาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น เที่ยวที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเดินไปโน่นเนาะ ช่วงนี้คนเยอะ คนเยอะเลยเนาะตอน ตอนบ่ายๆมาคนเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปโน่นล่ะที่จุด เส้นชัย ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะ บ่ายๆ
ขออนุญาตแจ้ง ไปถึงราชการเลยครับให้ขึ้นมาที่กองบัญชาการด่วนเลยนะครับ เพื่อจับฉลากแบบร่องน้ำประกบ คู่เรือครับที่กองบัญชาการด่วนเลย
วันนี้จะไม่ได้เดินลง ไป หานักแข่งเนาะวันนี้ เพราะว่า เราแข่งไปนานแล้วเนาะ เราก็จะไปโน่นเลย ไปตรงที่จุด เส้นชัยเนาะ
จะประกาศผลการ ตัดสินในเที่ยวที่เก้าก่อนครับเที่ยวที่เก้ามีสองลำเรือ
โอ้ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเนาะ หลังจากเมื่อเช้านี้เรามา ช่วงเปิดพิธีเปิดการแข่งขัน วันนี้ก็นักท่องเที่ยวคึกคัก เราก็จะเดินไปโน่นแหละเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นแข่งสายนอก หลังจากเมื่อวานนี้แข่งสายในไป นี้กำลังหาทางลงอยู่จะลงตรงไหนเนาะ มองหาอยู่ หรือจะลงตรงไหนหาทางลง สงสัยจะต้องปีน สงสัยจะต้องปีนลงเนาะ โน่นเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยยัง ยังไม่เคยว่างเลยเนาะ นักท่องเที่ยวเดินตลอดเลย เพราะว่าช่วงตอนบ่ายๆนี่รู้สึกว่าอากาศมันจะร่มๆหน่อย จะลงทางไหนดีเนาะ ทางลง ลงตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะ เนาะ นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ โน่น ทางลงทางโน้นเนาะทางลง สินค้ามาส่งเนาะ เส้นชัยอยู่โน่นเนาะเราจะไปเส้นชัยดีกว่าเนาะ คนเยอะจริงวันนี้ ไม่จกตา คงจะมีทั้ง ชาวไทยแล้วก็ พี่น้องชาวลาวเนาะ ข้ามมาเที่ยว เป็นประจำ อยู่แล้วแหละเนาะ
สาวสวยรถดีครับ สาวรจนี หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า มาทายเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าเรื่องมันมาพบกัน
ละเก้าบาทเก้าบาทจ้า
ต่อไปครับ สวนสุดารัตน์หมายเลขห้านะครับ
ตอนนี้ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งกองเชียร์เนาะเยอะ ว่าเป็นการแข่งขันเรือนอกเนาะ
ต่อไปครับโชค
<laughs> กองอำนวยการ
ออกจากทุกจุดปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือในเที่ยวที่สิบเจ็ดเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานร่องน้ำที่หนึ่งพรพระโตเข็มประเภทภายใน ร่องน้ำที่สองเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากกาพานสปปลาวร่องน้ำที่สามพรปู่พันนี้คือแปดแปดจากบ้านนาเมืองตำบลนาแรงร่องน้ำที่สี่หนองบัวจากบ้านหนองบัวหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลพระลานน้ำสี่ร่องน้ำสี่ลำเรือยังคู่ขี้สูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอต้องตามดูกันให้ดีๆนะจ๊ะ
เอา รักกันน้องกอดคอกันมาเรื่อยๆบอกว่าทั้งสี่นะบอกว่าเบียดกันเรื่อยเกินสู้กันตลอดเถอะเอาเลยจ้ะว่ายังไงพอประตูร่องน้ำแดงร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองแล้วก็คู่ที่สูสีกันขึ้นมาร่องน้ำที่สามยังเบียดอยู่เอาเลยจ้ะพรปูพันพรปูพันบอกว่าร่องน้ำที่หนึ่งพรปูพันอัดกันมาด้านเอาพรพระโตพรพระโตร่องน้ำที่หนึ่งไล่เบียดไล่เบียดไล่เสร็จไล่สีร่องน้ำที่สองเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตาผานก็ยังเลือดลาวาสองไล่ขึ้นมาช่วยขึ้นมาร่องน้ำที่สามพรปูพันที่แปดแปดจังแดงอยู่บอกว่าเบียดกันเหลือเกินรักกันน้อยกอดคอกันมาระหว่างพรพระโตกับเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตาผานมาแล้วจ้า
เมื่อวานนี้แข่ง เรือสายในพรพระโตก็ได้ที่หนึ่งเนาะ รอดูวันนี้ว่าพรพระโตจะ รักษาตำแหน่งที่หนึ่งได้หรือเปล่าเนาะสำหรับสายนอก
มาจริงๆมาแล้วสามลำเรือว่ายังไงพรพ่อโตจะตามได้จะแซงได้ได้หรือไม่ได้เทพศรีจันทร์ก็ไม่หยุดไม่หย่อนยังบดยังเบียดยังเสียดยังสีดูดีๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าติ๊กคิวแบบแบบได้ยังไงพรปูพันคู่ขี้สูสีกันเลยเว้ย
เอาละครับดูจากสายตาผู้บรรยายร่องน้ำที่หนึ่งในนามว่าพรพระโตเชฟประเภทภายในของตำบลพระลานวันนี้เล่นในทุกทุกประเภททั่วไปเลยครับเรื่องคู่ขี้สูสีกับเทพศรีจันทร์จากปากกระพานเล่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 นเลย
เอาแล้วสูสีสูสี
คู่ขี้สูสีกัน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 พวกเข้าเส้นชัย
สูสีสูสี ต้องรอกรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โอ้โห ครับ
ว่าใคร
นะครับรอผลจากคณะกรรมการจุดตัดสินครับ จุดตัดสิน สี่ลำเรือ
เที่ยวที่สิบเจ็ดเมื่อกี้เนาะ
เรือที่เข้าอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ
เรือ
พรพันโต
จากบ้านปากแซง
พรพระโต
และเรือที่เราอันดับที่สองได้แก่เรือ
เรือ
เทพศรีจันทร์หนึ่ง
จากปากสะพาน
และเรือที่เข้าอันดับที่สามได้แก่เรือ
จันหนึ่งจาก
เรือ
พรปูพันธ์อิคคิวแปดแปด
สปปลาวเนาะ
มาแล้วจ้า
ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเรือในเที่ยวที่สิบห้ารอบแรกนั้นไม่ผ่านรอบที่สองจะผ่านหรือไม่ผ่านต้องดูร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าโชคนาวาจากบ้านนาวอนร่องน้ำที่สองมีนามว่าหนุ่มหัวแผนจากบ้านโพแผนร่องน้ำที่สามมีนามว่าสาวสวยประภาพรจากบ้านนาโกทั้งสามร่องน้ำสามลำเรือมาครบเลยครบสามร่องน้ำเลยแต่นี้จะรอดรอดพ้นทั้งสามลำเรือได้ไม่ได้
เอาเลยเอาเลยตัดภาพตีเพลงมาดูในเที่ยวนี้บอกว่าเที่ยวแรกนั้นมันขาวเที่ยวที่สองจะขาวแล้วนะบอกว่าลูกที่สูสีกันเลยรักกันแล้วก็กอดคอกันมาเลยเอาเลยจ้ะร่อง น้ำมีใส่เสื้อสีขาวมีนามว่าโชคนาวะโชคนาวะเอาเลยจ้ะร่องน้ำที่สองว่ายังไงว่ายังไงหนุ่มโผแผนจะแรงเงินเที่ยวที่แล้วหรือไม่เอาเลยจ้ะว่ายังไงสาวสวยปากขาวพอจะงามจะสวยตลอดเลิกเลยได้หรือไม่ได้ต้องบทเบียนเสียดสีกันขึ้นมาต่างคนต่างพายต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างหนีตอนนี้กำลังไลฟ์สดถ่ายรูปสุดโลสวยๆเดินกันไปพี่น้องเดินกันไปเจ้ากันไปพี่น้องเอ้ย
เอาละครับพี่น้องไอ้พี่น้องจ๋าสามลำเรือสามเที่ยวว่ายังไงสามร่องน้ำคู่ขี้สูสีตามมาด้วยสาวสวยปากผาพรสวยเพียงพอพรว่าไงตามมาติดชิดมาติดชิดตามมาด้วยนมผลแพงไม่หยุดไม่หยุดไม่ขอดไม่ดีต่างคนต่างคนต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างสีดูที่สีตามมาด้วยโชคนาวาที่ผ่านมาแล้วต้องเอาให้ได้เข้าที่สองให้ได้
อ๋อดูจากสายตาผู้บรรยายครับรองน้ำที่หนึ่งโชคนาวาจากบ้านนาวันจะติดอยู่ปรากฏมาหลุดได้หรือเปล่ายังเคาะตะวันตะเดือตะวีตะวันร่องน้ำที่สามครับสาวสวยประภาพรจากบ้านตาโค้งติดตามหรือเปล่าจะหลุดมาพายพายเปิดเคาะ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 
เอา มาร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำสองเอาละจ้ะว่าอย่างไรโชคนาวาโชคนาวากับหนึ่งโผแพ้ไล่บนไล่เบียนไล่เสียดไล่สีคู่ที่สูสีเลยจ้ะโอ้โหแม่จะเลยแม่จะเลยบอกว่าบทเบียนเสียสีคู่ที่สูสีกัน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 
มาแล้วครับเกี่ยวกันแล้วครับเกี่ยวกันแล้ว ลองหนึ่ง ลองหนึ่ง speed ขึ้นแล้วลองหนึ่ง speed ขึ้นแล้ว
เส้นยาแดงผ่าแปดครับร่องน้ำหนึ่งกับร่องน้ำสองโอ้ย
ต้องรอการตัดสินอย่างเป็นทางการอีก
ลำบากคณะกรรมการจุดตัดสินแท้แน่นอนครับเที่ยวนี้
ครั้งหนึ่งนะ
ลำบากใจเหลือเกินดูด้วยสายตาเปล่าและดูด้วยออกเราต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์จากคณะกรรมการจุดตัดสิน
ว่าสูสีกันมากเลย
มีสามลำเรือด้วยกัน
เที่ยวที่สิบห้า
เรือที่เข้าลำดับที่หนึ่งได้แก่เรือ สาวสวยประภาพ
สาวสวยประภาพรเข้ารอบอยู่แล้วนะ
ร และเรือที่เข้าลำดับที่สองได้แก่เรือ โชคนาวา
สาวสวยประภาพรกับโชคนาวา
และเรือที่เข้าลำดับที่สามนุ่มโพนแพง
ต่อไปก็จะเป็นรอบ
ทั้งสามลำเรือยังนิ่งไว้
สิบทีม แต่ว่าเหลือเก้านะ
บอกว่าต้องนิ่งไว้สั่งตรงมาจากศาลเคยฟง ตัวแทนท่านเป่าบุญจิ้น เอาสองลำเรือเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ส่วนสามนั้นบอกว่า กลับบ้านก่อน
กลับบ้านปะแป้งนอนรอ
ปีหน้าจะมาใหม่ ฉะนั้นแล้วทั้งสามลำนั้นขอให้โชคดี
และก็สร้างบรรยากาศ ให้เข้มแข็งทุกลำเรือโชคมาทุกลำเรือและก็ โอ มาเจ้า
จากชุดจุดใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือในเที่ยวที่สิบแปดเอาหนึ่งสองแล้วเข้ารอบสามนั้นตกรอบแน่นอนร่องน้ำที่หนึ่งเรือดีเรือดังจากบ้านนาแวงหมู่ที่สองตำบลนาแวงนาคราช
ร่องน้ำที่สองมีนามว่าเทพศรีจันทร์อาคันตุกะผู้มาเยือนจากพี่น้องสปปลาวปากอาพานร่องน้ำที่สามมีนามว่านางสาววันเพ็ญเรือดีเรือดังจากบ้านบกกุ้งมาดูตำบลนาเวงทั้งสามร่องน้ำสามลำเรือรักกันหนอโกคอกันดูดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอต้องตามดูตามเชียร์กันจ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยังไงเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตะพานหนึ่งขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยว่าจะไงนาคราชนาคราชจากบ้านนาหวานก็รถลาวาสองไหลเด็ดไหลเบียดไหลเสียดไหลสีที่ขึ้นมาสาวสวยวันเพ็ญจากบ้านเด็กเนี่ยยังแรงอยู่ยังเด็ดยังเบียดยังเสียดยังสีเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตะพานดูแลบอกว่ามาแน่นอนเที่ยวนี้เอาเลยนาคราชนาคราชสองแต่ดอกพรก็ไม่เรื่องน้ำแดงร่องน้ำหนึ่งอย่างคู่ที่สูสีกันอยู่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีเอาเลยจ้ะว่ายังไงเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตาพานนำมาเลยจ้า พี่น้องพี่น้องจ๋าสามลำเรือเอาเลยจำกันได้จากคู่ที่สูสีตัวเพียงหัวบาเพียงมาว่าไงเทพเทพกันว่าไงเดินนาคราชหนึ่งนำเลยนาคราชสองตามมาด้วยจะติดคิดมาด้วยเทพศรีจันทร์หนึ่งว่ายังไงพอสาววันเพ็ญจะตามได้หรือไม่ได้
เอาดูจากสายตาที่บรรยายผ่านมาแล้วสี่ร้อยเมตรเทพศรีจันทร์จากปากพานหนึ่งเดียวอาคันตุกะผู้มาเยือนยังหนีจะเลยเปิดเปิดจะตามมาด้วยนาคราชจากบ้านนาแวงอยู่ที่สองเริ่มเปิดแล้วเข้าแล้วตีแล้ว
เอาเลยเอาเลยยังไงลงน้ำสามกับลงน้ำตรงนี้สาววันเพ็ญกับใครจะเข้าใครจะเข้าใครจะเข้าเอาเลยจ้ะโอ้ยสุดท้ายแล้วไหลเรือ เข้าเส้นชัย
แล้วก็
แล้วต้องดู
มาแล้วสำหรับเรือประเภททั่วไปเรือเที่ยวที่สิบเก้าร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าพรแม่แก้วจากบ้านบุกเสือเขมราชร่องน้ำที่สองมีนามว่าเทพศรีจันทร์สองจากปากสะพานสปปลาวร่องน้ำที่สามมีนามว่าสาวสวยสุรรักษ์จากอุบลราชธานีทั้งสามร่องน้ำสามลำเรือเก่งหมดได้เบียดได้ขยี้ได้ขยับกันออกมาติดติดหัวเรือเท่ากันอยู่ก็ดูไม่ออกว่าใครจะเหนือใครต้องตามดูกันจ้า
เอาเลยเอาละเมื่อสักครู่นี้กระแสไฟนั้นหลุดไปว่าเอาใหม่เอาเลยจ้าบอกว่าพายเด็ดพายเด็ดพายเสียดพายสีจี้ขึ้นมาแล้วทั้งสามลำน้ำบอกว่ามาดูแล้วเป็นในเที่ยวนี้เอาเลยจ้าสาวสวยตัวหนึ่งเลยจากหนองคำอุบลราชธานีเป็นกระโดดโต้ขึ้นมาแล้วเนี่ยไหลไปทางด้านเทพศรีจันทร์สองจากปากตะพานพี่น้องมิตรประเทศร่วมบ้านเอาเลยจ้าเทพศรีจันทร์สองนั้นจะตามเทพศรีจันทร์หนึ่งเข้ารอบได้หรือไม่จับตาดูร่องน้ำที่สองใส่เสื้อสีเขียวอ่อนๆบอกว่าหัวเรือก็บอกว่าลูกหัวโตบอกว่าโอ้โหคนขาก็เอาแล้วเทพศรีจันทร์สองนำมาอีกแล้วจ้า บอกว่ายังอยู่ดียังสูสีเลยเรือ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 โอ้ยทั้งสามเรายังยังยังเอาครับคู่ที่สูสีว่ายังไงพอเมฆแก้ยังเบียดยังเบียดตามมาด้วยเทพสีจันทร์สองสีฟ้าฟ้าสีเขียวอ่อนว่ายังไงตามด้วยสาวสวยสุรานัทว่ายังไงยังคู่ยังพี่คู่พี่สูสีเบียดเบียดเบียดกันอะไรเว้ย
เอาละครับแหลขึ้นมาครับแหลขึ้นมาแล้วสาวสวยสุรารัตน์จากนครนครราชธานีร่องน้ำที่สามไล่ขึ้นมาติดที่จะไปหน่อยเอาละครับจะหนีตลอดทำไม่ได้สีจันทร์สองจากปากสะพานจะหนีตลอด
สีจันทร์สองหนีได้หนีไปมาดูร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่ว่ายังไงจะไล่เบียดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีได้ไหมต่างคนต่างไปต่างคนต่างที่ต่างคนต่างต่างคนต่างนี้นี่นี่นี่แล้วก็หัวเข้าเส้นชัย เอาละครับต้องรอผลจากคณะกรรมการจุดตัดสินอย่างเป็นทางการในเที่ยวที่ สิบเก้า เอาหนึ่งกับสองเข้าแต่ทีมสุดท้าย สิบแปด สามลำเรือ เรือที่เข้าลำดับที่หนึ่งได้แก่เรือ
เรือ
เทพศรีจันทร์หนึ่ง
จากปากสะพาน
และเรือที่เข้าลำดับที่สองได้แก่เรือ
เรือ
นาคราช
จากบ้านนาแวงหมู่ที่สองตำบลนาแวง
และเรือลำดับที่สามได้แก่เรือ
เรือ
สาววันเพ็ญ
จากตำบลนาแวง ก็
ผล
ขอแสดงความยินดีกับเรือที่เข้ารอบแล้วก็ขอแสดงความเสียใจ
แข่งที่สิบแปด
นะครับค่อยมาพบ
จากสปปลาวที่หนึ่งที่สอง
จาก
จากนาแวง
นะครับ
เข้ารอบ สำหรับแข่งไปเมื่อกี้ต้องรอการตัดสินอีก ครั้งหนึ่ง
สำหรับเรือผลการตัดสินเรือในเที่ยวที่สิบเก้าก็รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการจุดตัดสินอีก
ต้องยังรอผลต่ออีกเนาะ
สำหรับเรือในเที่ยวที่ยี่สิบ พี่น้องนับถอยหลังไปได้เลยนะครับหลังจากนี้ไปท่านจะ ได้ชมเรือ ให้ท่านได้ชมได้เชียร์อยู่อีกไม่ถึงเจ็ดเที่ยวนะครับสำหรับปีนี้โดยการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีขององค์การบริหารส่วนตำบล